ออฟฟิศที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ คือสตูดิโอที่อยู่ในโครงการ อาร์ เค Biz Center เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ ใกล้กับ Airport Link ลาดกระบังค่ะ ที่นี่เราเปิดให้บริการเช่าสตูดิโอค่ะ โดยชั้นล็อบบี้เราจะมีร้านกาแฟเล็กๆไว้คอยบริการลูกค้าค่ะ สตูดิโอของเรามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พนักงานของเราได้ผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดส พร้อมใบรับรองการฉีดค่ะ ลูกค้าที่จะมาใช้บริการเช่าสตูดิโอของเราจะต้องผ่านการฉีดวัคซีนครบ สอง โดส พร้อมใบรับรอง หากท่านไม่ผ่านการฉีดวัคซีน จะต้องทำการ swab test ที่ชั้นหนึ่ง และรอผลตรวจ หากผ่านการคัดกรองแล้วจึงจะสามารถใช้บริการสตูดิโอของเราได้ค่ะ เราจะพาไปดูกันทีละชั้นนะคะ เริ่มกันที่ชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้มีแผ่นฆ่าเชื้อโรค C-Touch ด้วยระบบ Smart Nano Ion ที่จะผ่านการฆ่าเชื้อภายใน สอง วินาที แผ่นฆ่าเชื้อโรคระบบ Smart Nano Ion สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่ผ่านประตู C-Touch เข้ามาแล้ว เราจะพบกับเครื่องวัดอุณหภูมิ และจ่ายเจลแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติ อากาศภายในอาคารนี้นะคะ จะถูกฟอกด้วยเครื่องฟอกอากาศ Panasonic Nano X ที่ยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และฟอกอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราหายใจได้อย่างสะดวก และปลอดภัยทั้งอาคารแน่นอนค่ะ เรามีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอล เช็ดอุปกรณ์ โต๊ะทำงาน และโต๊ะทานอาหารทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสอง จะต้องเปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนขึ้นชั้นสอง จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิและจ่ายเจลแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติอยู่ด้วยค่ะ รับเจลแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นกันด้วยนะคะ ที่ชั้นสองนี้จะเป็นออฟฟิศของพนักงาน MAS ค่ะ ที่ชั้นสาม ตรงที่จับประตูจะมีแผ่นฆ่าเชื้อโรค C-Touch อยู่ด้วยค่ะ ที่นี่คือสตูดิโอหนึ่งค่ะ เรามีฉากเขียว กล้องวิดีโอ broadcast คุณภาพสูง โคมไฟสตูดิโอ จอมอนิเตอร์ ไฟ แอล อี ดี และระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับทำการ broadcast ค่ะ ที่ชั้นสาม ตรงนี้ก็มีเครื่องฟอกอากาศ Panasonic Nano X อีกหนึ่งเครื่องค่ะ หลังจากที่ลูกค้าใช้งานสตูดิโอของเราเสร็จแล้ว เราจะทำการฆ่าเชื้อโรคภายในอาคารอีกครั้งค่ะ ด้วยเครื่องอบโอโซน เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงทุกชั้น ซึ่งเครื่องนี้ทำงานโดยการปล่อยโอโซน ออกมาฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆ รวมถึงไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ